คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาจะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศ ที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป บทที่ สิบหก สนุกสนานงานวัดรื่นเริง งานวัดเริ่มขึ้นในช่วงค่ำ ภายในงานประดับประดาไปด้วยแสงไฟหลากสี มีเสียงเพลงจากด้านหน้าเวทีดังมา บรรยากาศคึกคักไปด้วยผู้คนที่สวมเสื้อผ้าสีสันสดใส บางก็ใส่เสื้อลายดอกมาเดินเที่ยวงาน สองข้างทางของทางเดินภายในวัดเต็มไปด้วยร้านรวงต่างๆ มีทั้งร้านขายของกิน ขายของเล่นสำหรับเด็ก เสื้อผ้าน้ำหอม และสินค้าต่างๆ ร้านเล่นเกมสนุกๆ และมีเครื่องเล่นที่สร้างความตื่นตาตื่นใจอย่างมากมาย โดยงานในช่วงกลางคืนนี้ กลุ่มวัยรุ่นอาสารับผิดชอบในการจัดงานเอง เพื่อให้พวกผู้ใหญ่ได้สนุกและผ่อนคลาย ทั้งเท เทียน ชาติ สน พล กร ปืน รถถัง รวมทั้งครูแซมกับรุ้ง ต่างร่วมมือกันเป็นแกนนำในการจัดงานและแบ่งหน้าที่การดูแลในจุดต่างๆ เร่เข้ามาเร่เข้ามาครับผม บ้านผีสิงของเรารวมทุกผีในประเทศไทยมาไว้ที่นี่ รับประกันความสยอง ถ้าเข้าไปแล้วไม่กรี๊ดยินดีคืนเงินครับ พี่มาจ๋า เสียงกรี๊ดดังลั่นอยู่ข้างใน แค่ได้ยินก็ไม่กล้าเข้าแล้ว แล้วใครมันออกแบบงานก็ไม่รู้ ถึงได้เอาบ้านผีสิงมาไว้ตรงทางเข้าอย่างนี้ ใครเดินผ่านมีขนหัวลุก เพราะมันสมจริงเกิน ซึ่งก็แน่นอนว่าทุกคนที่จะเข้างานต้องเดินผ่าน ผู้ใหญ่นะไม่เท่าไหร่ แต่ลูกเล็กเด็กแดง ร้องไห้กันเป็นแถว เฮ้ย ไอเด็กพวกนี้ ให้จัดงานก็เอาซะป่วนตั้งแต่เริ่มเลย เดี๋ยวเถอะ เหนือเมฆอดบ่นไม่ได้ แม้จะไม่ใช่คนกลัวผี แต่ก็เกาะเอวขุนไกรที่เดินอยู่ข้างๆไม่ห่าง ทำเอาคนร่างสูงอดหัวเราะด้วยความเอ็นดูไม่ได้ <laughs> กลัวก็บอกมาเถอะ ใครกลัว ไม่ได้กลัวสักหน่อย พอถูกแซวก็เถียงเสียงแข็ง ขุนไกรจึงส่งสายตามองที่ชายเสื้อของตัวเอง แต่กอดเสื้อพี่แน่นเชียวนะ โอ๊ย ทำเอาปล่อยมือแทบไม่ทัน แต่จะมาเก๊กว่าไม่กลัวตอนนี้ มันก็ไม่ทันจริงๆนั่นแหละ เข้าไปดูหน่อยไหม ขุนไกรจับมือ ทำท่าจะพาเดินไปซื้อตั๋ว แต่เหนือเมฆยืนนิ่งไม่ยอมก้าว แต่ทำเป็นปากแข็ง ไม่ไม่เอาเล่นอะไรเป็นเด็กๆไปได้อายเขาเห็นไหมมีแต่หนุ่มสาวสิบสี่ สิบห้าทั้งนั้นห้าสิบอย่างพี่น่ะไปโน่นเลย พูดจบก็รีบเดินนำไปอย่างไวจนมาเจอครูแซมกับรุ้งยืนขายตั๋วอยู่หน้าชิงช้าสวรรค์ เสี่ยไกรเฮียเมฆสนใจขี่ชิงช้าสวรรค์ไหมคะ รุ้งร้องทักขุนไกรจึงจับมือเหนือเมฆให้หยุดยืนมองเครื่องเล่นขนาดใหญ่ที่สูงเสียดฟ้ามีกระเช้าหมุนขึ้นลงตามเข็มนาฬิกาและเมื่อมองขึ้นไปด้านบนก็ได้เห็นเสี่ยวิเชียรกับมิชมนั่งกันอยู่บนนั้นด้วย ย้อนวัยกันไหม คนข้างกายเอ่ยชวนเห็นคู่ของเพื่อนกำลังนั่งชมวิวหวานแหววกันก็อยากเอาด้วยแต่เหนือเมฆเดินหนี ไม่เอา เวียนหัว จริงๆคือกลัวความสูงนั่นแหละทำไมขุนไกรจะไม่รู้เดินต่อไปกันอีกสักหน่อยก็เจอกับม้าหมุนที่เต็มไปด้วยเด็กๆนั่งกันอยู่บนนั้นโดยมีพ่อแม่ผู้ปกครองยืนอยู่รอบๆซึ่งตรงนั้นก็มีเจ๊พรกับสามีที่กำลังยืนดูหลานขี่ม้าหมุนอยู่ น้องแทนคุณเก่งที่สุดเลยลูกสนุกไหมครับเจ๊พรยืนถือขนมสายไหมที่ซื้อให้หลานส่วนสามีก็ถือรถขุดดินและของเล่นอีกหลายชิ้นของหลานคาดว่าออนกับสามีก็คงไปเดินเที่ยวงานกันตามประสาหนุ่มสาวเจ๊พรจึงทำหน้าที่คุณยายพาหลานมาเล่นเครื่องเล่นและซื้อของให้หลานจนเต็มไม้เต็มมือ สนุกมากๆเลยฮะน้องแทนคุณอยากเล่นขับรถด้วยฮะคุณตาเฮียเมฆมาแล้วคุณตาพาน้องแทนคุณไปเล่นขับรถได้ไหมฮะ มือป้อมชี้ไปยังรถบัมที่เปิดเพลงแดนซ์จังหวะมันๆโดยมีกลุ่มหนุ่มๆสาวๆยืนเต้นโยกย้ายส่ายสะโพกกันอยู่ด้านข้างพอม้าหมุนหมดรอบตาเมฆกับตาไกรก็เลยต้องพาหลานไปขี่รถบัมส่วนเจ๊พรกับสามียืนรอและคอยเชียร์หลานไปด้วย ตาจะพาหลานซิ่งแล้วนะซิ่งแล้วนะ อืม เย่เย่เฮียเมฆขับรถเร็วๆเลยฮะเดี๋ยวตาไกลตามมาทันฮะตาไกลตามมาแล้วฮะเฮียเมฆ <laughs> ตาไกลขับมาชนเราด้วยฮะเฮียเมฆไปเร็วๆเลยฮะ ซิ่งฮะซิ่ง เสียงเจ้ยแจ้วร้องบอกให้เหนือเมฆพาขับรถหนีขุนไกรที่ขับตามมาและจ้องจะชนท่าเดียวเหนือเมฆพาหลานซิ่งขับปาดไปมาเพราะมีคนอื่นกำลังขับอยู่ด้วยน้องแทนคุณร้องด้วยความตื่นเต้นดูท่าว่าเด็กน้อยจะชอบมาก โอ๊ย ระวังหลานฉันเวียนหัวขับเบาๆได้ยินไหมเนี่ย เจ๊พรร้องบอกอยู่ข้างสนามแต่ดูท่าว่าคนกำลังซิ่งจะไม่ได้ยินเพราะเสียงเพลงดังมากส่วนน้องแทนคุณก็ไม่ได้มีอาการเวียนหัวอย่างที่คุณยายนึกห่วงยิ่งซิ่งก็ยิ่งสนุกและหัวเราะเสียงดังลั่นเวลาที่ถูกขุนไกรขับมาชนหมดรอบการขับรถบัมเหนือเมฆก็พาหลานมานั่งรถไฟเหาะต่อซึ่งขุนไกรก็เอาด้วยจากอายุจะห้าสิบตอนนี้ลดเหลือห้าขวบไปแล้ว
เฮียเมฆน้องแทนคุณชอบมากเลยฮะมันกลับหัว น้องแทนคุณจับแน่นๆนะหลานตา <laughs> คุณตาเฮียเมฆไม่ต้องกลัวฮะมันสนุกอ้าว ว้าว รถไฟเหาะพาตีลังกาไปมาบนรางที่แล่นไปด้วยความเร็วเหนือเมฆหลับตาปีจนถูกเด็กน้อยหัวเราะด้วยความชอบใจส่วนขุนไกรนั้น เมียจ๋าช่วยผัวด้วย ทำเอาถึงขั้นต้องร้องหาเมียแต่เมียก็ช่วยไม่ได้เพราะกอดหลานอยู่ โอ๊ยพาหลานฉันมาเล่นอะไรเนี่ยแทนคุณลูกยายจะเป็นลม ลงมา เจพรยืนแหกปากกวักมือเรียกอยู่ด้านล่างแต่จะให้ลงยังไงเพราะมันยังไม่หมดรอบ <sighs> พอลงมาจากรถไฟเหาะขุนไกรยังไม่ทันจะหายใจหายคอดีน้องแทนคุณก็จูงมือคุณตาเหนือเมฆวิ่งไปหาเครื่องเล่นอย่างอื่นแล้ว น้องแทนคุณอยากเล่นยิงปืนฮะ โอ้ย รอตาไกรด้วย เอารอยายด้วยสิลูก มาถึงร้านยิงปืนน้องแทนคุณก็ดีใจใหญ่ยืนตบมือแปะๆแต่ตัวเองยิงไม่เป็นจึงได้แต่ดูคุณตาเหนือเมฆโชว์ฝีมือซึ่งก็ไม่เสียชื่อพ่อกำนันไม่ว่าจะยิงกี่นัดกระป๋องที่ทางร้านตั้งเอาไว้ก็ร่วงทุกนัดกวาดรางวัลเป็นตุ๊กตาตัวโตมาให้หลานอุ้มกระเตงไปทั่วงาน น้องแทนคุณอยากปาโป่งด้วยฮะ มาถึงร้านปาโป่งเด็กน้อยก็ชี้ว่าอยากเล่นอีกแต่คราวนี้ขุนไกรอยากโชว์ฝีมือบ้างแต่ไกรเล่นเองครับ น้องแทนคุณดูนะ เสียงลูกโป่งแตกดังรัวๆจากลูกดอกที่ขุนไกรปาออกไปแล้วก็ได้ตุ๊กตาตัวใหญ่มาให้หลานอีกจนได้ คนมันเยอะน้องแทนคุณมาขี่คอตาดีกว่าครับพอเริ่มดึกคนก็เริ่มเยอะขุนไกรนั่งลงให้หลานชายตัวน้อยของเหนือเมฆขี่คอแล้วพาเดินเล่นรอบงานเหนือเมฆมองหลานกับตาไกรด้วยความรู้สึกอบอุ่นในอกผ่านร้านของกินอร่อยๆตาไกรก็พาหลานแวะซื้อแล้วเหนือเมฆก็ต้องเป็นคนป้อนทั้งตาทั้งหลานหลานอยากได้ลูกโป่งสวรรค์ตาไกรก็พาไปเลือกแล้วผูกเชือกไว้กับข้อมือเล็กๆหลานอยากไปดูเมียงูตาไกรก็พาหลานเข้าไปดูโดยมีเหนือเมฆยืนดูอยู่ข้างๆและเป็นคนหอบหิ้วตุ๊กตารวมทั้งของกินของเล่นมากมายทั้งที่เล่นเกมมาได้และขุนไกรซื้อให้หลานรู้ตัวอีกทีเจ๊พรกับสามีก็หลงกันไปทางไหนแล้วไม่รู้ โอ้ยอยู่นี่เอง ฉันตามหาไปทั่วงานเลย เจอกันอีกที เจพรก็มีสภาพหอมแหกๆหัวฟูเพราะฝ่าฝูงชนตามหาหลาน จุดประสงค์ที่ตามหาก็คือ ดึกแล้ว ฉันจะพาหลานกลับไปนอน น้องแทนคุณ กลับบ้านไปนอนกันลูก แม่ออนกับพ่อท็อปรออยู่ที่รถแล้วครับ คุณยายอ้าแขนรับหลาน ซึ่งน้องแทนคุณก็ไม่อิดออด เพราะเริ่มง่วงและเหนื่อยแล้ว พอเจ๊พรพาหลานกลับไป เหนือเมฆและขุนไกรก็มีเวลาเดินเที่ยวงานด้วยกันสองคน ได้ยินเสียงรถไต่ถังดังมา ซึ่งเหนือเมฆก็ไม่รอช้า เดินไปซื้อตั๋วเข้าชมทันที เอ้า นั่นเจ้าปืนกับรถถังนี่ สิ่งนักบิดที่ขับรถจักรยานยนต์วิบากไต่ถัง สลับกันขับขึ้นลงสองคนนั้น คือปืนกับรถถังที่บิดซิ่งด้วยความชำนาญ แถมโชว์เท่จนสาวๆ ที่ยืนมุงดูอยู่ กรีดกันเป็นแถว ยิงปืนบิดรถซิ่งขึ้นมาใกล้ๆ แล้วเปิดกระจกหมวกกันน็อกยักคิ้วให้ เสียงกรีดก็ยิ่งดัง จนแสบแก้วหู บางคนแทบจะดิ้นกับความหล่อเท่ เห็นพี่ปืนเรียกเสียงกรีดได้ รถถังมันไม่ยอมแพ้ บิดตามขึ้นมาแล้วมาปัดท้ายโชว์ในระดับความสูง ที่ทำเอาหวาดเสียวแทบหัวใจวายไปตามๆกัน เดี๋ยวพี่มานะ ขุนไกรเอ่ยบอก แล้วผล่าออกไป เหนือเมฆก็ได้แต่มองตาม ด้วยความสงสัย สักพักหลังจากที่ปืนกับรถถัง ขับรถลงไปจอดด้านล่าง ทั้งเสียงกรีดและเสียงฮือฮาก็ดังขึ้น เฮ้ย ดูนั่น โอ้ นั่นเสียขุนไกรนี่ อ้า เสียอย่างเท่เลย อ้า พี่ไกร
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีพี่ๆนักอ่านทุกท่านนะครับ มาแล้วครับผมกับคู่ที่ห้าของจักรวาลเรื่องเด็กช่างรักจริง ในนิยายเรื่องเจ้ายอดดวงใจ ขุนไกรปะทะเหนือเมฆคู่รุ่นใหญ่วัยสี่สิบสุดแซ่บใครที่เคยได้อ่านนิยายเรื่องแอบแซบแทบขาดใจก็จะรู้ว่าคู่ของขุนไกรและเหนือเมฆเป็นคู่พ่อของพระนายเรื่องแอบแซบแอดขอบอกเลยว่าคู่รุ่นพ่อนี้ก็แซบไม่แพ้คู่รุ่นลูก พี่ๆที่ได้ฟังเรื่องนี้ครั้งแรกเรามาทำความรู้จักกับทั้งห้าคู่ของจักรวาลเด็กช่างรักจริงกันครับ คู่ที่หนึ่งวันเลิฟเด็กช่างรักจริงเทเอ็กซ์เทียน คู่ที่สองผมได้เมียเด็กพี่ชาติ X น้องสน คู่ที่สามแอบแซบแทบขาดใจผล X กรคู่ที่สี่แบดบอยตัวร้ายที่รักมึงปืน X รถถัง
และคู่ที่ห้า เจ้ายอดดวงใจ ขุนไกรปะทะเหนือเมฆ เรื่องนี้เองครับผม แถมลงระบบเมฟให้โหลดไปได้ไม่ถึงวัน ยอดโหลดก็พุ่งทะยานขึ้นอันดับหนึ่ง หนังสือเสียงขายดีรายวัน ในทุกหมวดนิยายที่มีในเมฟทั้งหมด วันนี้ไฟล์หนังสือเสียง พร้อมให้พี่ๆท่านผู้ฟังทุกท่าน ดาวน์โหลดแล้วสำหรับงานพากย์ในครั้งนี้ เป็นเรื่องแรกของแอดที่ได้มีโอกาสพากย์นิยายรุ่นใหญ่วัยแซบด้วยทนคำเรียกร้องจากพี่ๆทุกท่านไม่ไหว แอดขอขอบคุณทุกท่านที่ชื่นชอบเสียงพากย์ของแอดนะครับสำหรับเรื่องนี้แอดค่อนข้างหลงเสน่ห์คู่ขุนไกรเหนือเมฆมากๆ แอดตั้งใจและทุ่มเทกับงานนี้มากที่สุด เพราะเป็นโจทย์ที่ท้าทาย และสนุกในการพากย์พอสมควร อยากให้ทุกท่านได้รับฟังผลงานหนังสือเสียงคุณภาพ แอดหวังเป็นอย่างยิ่งว่านิยายเรื่องนี้จะสร้างความสุขและรอยยิ้ม ให้กับพี่ๆท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ โหลดเลยตอนนี้ที่เมฟครับผม แอดจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เจอกับเสียงของแอดต่อได้ที่เล่มพิเศษ เจ้ายอดดวงใจนะครับ โหลดกันเยอะๆนะครับ